ไร่เชิญตะวันของท่านววชิรเมธี ฝนกำลังตก ไร่เชิญตะวัน ยินดียิ่งแล้วแขกแก้วมาเยือน ร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์วิสาหกิจ ชุมชน รถดั้งเดิม เข้าตัง
เดี๋ยวคืนให้ที่วัด ไม่ได้หยิบ
ไปไม่ซื้ออะไรก็ไป
นี้น่าจะสร้างโรงจอดรถและที่ขายของสินค้าทางการเกษตรของไร่เชิญตะวัน ฝนกำลังตกอากาศกำลังดี เชิญตะวัน ทิพวารีบ่อน้ำทิพย์ มงคลที่สิบแปดการงานไม่คั่งค้างอากูล มงคลชีวิต ที่สิบสามการสงเคราะห์ภรรยา เปิดใจปิดปาก ปิดตา ปิดหู ผู้นำที่ดีคือผู้ที่นั่งอยู่ในหัวใจคน